สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Defender ในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวนี้ครับ ตัว Mythic ที่หาได้จากตู้ตั๋วนะฮะแอสตานั่นเองนะครับ ตัวนี้เลย นี่ฮะ เป็นตัวละครเริ่มต้นที่ดีที่สุดสำหรับมือใหม่ณตอนนี้เลยนะ แต่ว่ามันดันหาไม่ได้แล้วเพราะตู้มันออกไปแล้วนั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูข้อมูลตัวละครก่อนละกันครับ ตัวละครนี้นะครับจะชื่อว่า Grand Jadefire Knight นั่นเองนะฮะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า เลเวล เจ็ดสิบ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครระดับ Mythic นะครับ ตีไฮบริดได้ มอนบินก็โดนตีครับ ทั้งบินทั้งดินน่ะโดนตีหมดนะครับ ประมาณนั้น สปิริตที่น้องคนนี้ใช้นะครับ ใช้เป็น Storm Spirit นะครับ buff Swiftness สอง stat ประมาณนี้ damage A บวก cooldown A บวกระยะ S นั่นเองนะครับ ก็ตามนี้เพชรไม่พอหรือ reroll หมดมาใช้บริการร้านนี้ได้นะครับ ร้าน EEEE Store ร้านนี้มีจำหน่ายเพชร reroll แบบ trade ใน map Anime Defender รับรองปลอดภัยแน่นอน รวมถึงมีไก่ Mythic และ ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะ จะใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ วิธีการหาตัวนี้นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยตอนนี้มันหาไม่ได้แล้ว แต่ถ้าอยากได้จริง ๆ แล้วก็ไปซื้อนะฮะ ที่ trading ได้นะครับคุณผู้ชม โอเคครับ มาดูของในการ EVO ดีกว่าครับ ว่าตัวนี้เนี่ยแอสตาใช้ไอเทมอะไรในการ EVO นะครับ ใช้เป็นไอเทมที่ชื่อว่า Dark Sword เล่มนี้นั่นเองนะครับ เป็นดาบนะครับ ประมาณนี้แบบเท่ๆนะฮะ ไอเทมที่ใช้ในการ EVO ครับ ดาวฟ้า ห้า ดวง รุ้ง สอง ดวง เหลือง ยี่สิบ เขียว สี่ แสง หนึ่ง แล้วก็ม่วงอีก ห้า นะครับ ใช้เงิน สามหมื่น ใช้ดาบเล่มนี้เล่มเดียวในการ EVO แค่นั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเก่งเจ๋งแค่ไหน บอกเลยว่าของโคตรจะดี อ่ะโอเคครับสำหรับตัวละครตัวแอสตานะครับ เราจะต้องใช้เงินในการวาง หนึ่งพันถ้วนนะครับ แบบเป๊ะๆเลย ถือว่าไม่ถูกไม่แพงนะมันก็เล่นต้นเกมเกือบได้ แต่ก็เล่นไม่ได้ขนาดนั้นนะ ต้นเกมดีสุดก็ยังเป็นยูโน่อยู่ดีนะฮะ แต่แอสตานะครับ ข้อดีเลยก็คือ เห็นไหม เห็นอะไรไหม วางแล้วมันตี full ให้เลยนั่นเองนะครับ นี่ ดูดิ oh my god สุดยอดเลยครับคุณผู้ชม นอกจากนั้นนะครับ มาดูโมเดลก่อนแล้วกันครับ โมเดลถ้าถามว่าเหมือนแอสตานิเมะหรือเปล่า ก็ต้องบอกตามตรงครับว่า This is Sasuke ถือดาบนะครับ และมีกล้ามที่บึกบึน ว้าว มันเหมือนซาสึเกะที่ถือดาบเล่มใหญ่อะคุณผู้ชม มันไม่เหมือนกับแอสตาเลยนะฮะ แล้วก็ passive ของตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็น passive ที่ตีแล้วนะครับ จะติด fear นั่นเองครับทำให้ monster ศัตรูที่โดนแอสตาตีในระยะเวลาหนึ่งเนี่ย รับ damage มากขึ้นกว่าเดิม ผมจำไม่ได้แล้วว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่เอาเป็นว่ามันดีนะครับ มันดีมาก ใช้ในการวางได้ดีมาก ถ้าวางเป็นแบบว่าตัวแรกๆนะครับหมายถึงวางด้านเอ่อด้านข้างหน้านะ ใช้ support ก็ได้นะครับ ปั่นเองเลยก็ได้นะครับคุณผู้ชม และที่สำคัญมันตีไฮบริดอีกด้วย มือใหม่เอาไปเล่น ไม่ต้องอัพอะไรเลย เอามาวางแบบนี้ จบ จบเลยนะครับ เล่นได้เลย damage ตอนนี้นะครับ หนึ่งห หมื่นสามสิบห้า เอส พี เอ สองจุดห้า และระยะ สิบห้าจุดสี่ ครับ อัปเกรดสองนะครับ damage สองพันเจ็ดสิบ นะครับ เอส พี เอ สองจุดห้า และระยะ สิบห้าจุดเก้า นะครับ ส่วน skill ณ ปัจจุบันนะครับ skill นี้ชื่อว่า Dimension Slash นั่นเองนะครับ เฮ้ย ชื่อเหมือนกับมูราดใน อาร์ โอ วี เลยฮะ Dimension Slash นะฮะ <laughs> แต่ไม่เหมือนนะ skill ไม่เหมือนนะครับ โอเค อัปเกรดสามนะครับ จะมี skill ใหม่ชื่อว่า Dimension Slash อยู่ดี What ขั้นแรกเนี่ยชื่อว่า Dimension Slash Shade นะครับ ในในขั้นอัปเกรดสามเนี่ยจะชื่อว่า Dimension Slash เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ skill ประมาณนี้ปาดาบออกไปนั่นแหละคุณผู้ชมปาแบบปราณดาบพลังดาบออกไปอ่ะ นี่เป็นคลื่นดาบนะฮะเทสึกะเทนโชก็ไม่ใช่นะครับ โอเค ตอนนี้ damage สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า เอส พี เอ สี่จุดหนึ่ง และระยะ ยี่สิบจุดเก้า นั่นเองครับ อัปเกรดสี่ damage ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอส พี เอ สามจุดเจ็ด และระยะ ยี่สิบสองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ อัปเกรดห้า มี skill ใหม่ชื่อว่า Dimension Bomb นะครับ นี่เลยครับ บึ้ม โอ้ Dimension Bomb เป็นงี้หรอ เหมือนปล่อยพลังระเบิดออกไปเลยอะแต่มันใช้ดาบไม่ใช่หรอ ดูดิ บึ้ม ประมาณนั้นครับคุณผู้ชมติดสถานะ Fear เหมือนเดิมนะฮะ damage เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม นะครับ เอส พี เอ สี่จุดเก้า และระยะ ยี่สิบหกจุดสี่ นั่นเองครับ อัปเกรดหก damage แปดพันสี่ร้อยแปดสิบ ครับ เอส พี เอ สี่จุดห้า และระยะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า อัปเกรดเจ็ดนะครับ มี skill ใหม่ชื่อว่า Dimension Line ลืมบอกตัวนี้เนี่ยตีเป็น Circle เอ โอ อี Hybrid นะครับ อัปเกรดนี้ครับ เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีครับ เป็น Line เอ โอ อี Hybrid แบบนี้นะครับ ระยะค่อนข้างแคบครับ ให้นึกถึงตัวลูน่าที่เป็นตัว Secret ประตูลูน่านะครับ นี่ก็ประมาณนี้ค่อนข้างแคบมาก ไม่ควรอัพนะ เอาจริงเล่นแค่ขั้นแรกก็พอแล้วนะครับสำหรับตัวเนี้ย damage หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ครับ เอส พี เอ หกจุดหก และระยะ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด อัปเกรดแปด damage หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบห้า ครับ เอส พี เอ หกจุดหก และระยะ สามสิบจุดแปด อัปเกรดเก้า มี skill ใหม่ครับ ชื่อว่า Dimension Rift นั่นเองนะครับ นี่รูปแบบการโจมตีครับก็ประมาณนี้ครับ เป็นโจมตีทรงกรวยนะครับ ปล่อยพลังคล้ายกับตัวไหนสักตัวหนึ่ง คุ้นๆ damage หมื่นห้าพัน ครับ เอส พี เอ ห้าจุดเจ็ด และระยะ สามสิบเอ็ดจุดเก้า ครับ อัปเกรดสิบ damage หมื่นหกพัน นะครับ เอส พี เอ ห้าจุดสาม และระยะ สามสิบสาม ครับ อัปเกรดสิบเอ็ด ครับ ชื่อว่า Dimension Gun นะครับเอ้ย Dimension Gun เหรอโว้ โอ้ my โอ้ my god ดูดิ โว้ตีโคตรรัวเลยครับพี่ ตีรัวจัด อันนี้คือดีเลยนะฮะ โอ้ โดนตีแบบนี้ไม่ตายให้รู้ไปนะครับ damage ตอนนี้นะครับ หมื่นเจ็ดพัน เอส พี เอ หกจุดหก และระยะ สามสิบสี่จุดหนึ่ง ครับ อัปเกรด สิบสอง Max Upgrade นะครับ damage หมื่นแปดพัน เกือบ หมื่นเก้าพัน นะครับ เอส พี เอ หกจุดสอง และระยะ สามสิบห้าจุดสอง ครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม skill แม่งโคตรโหดตีรัวๆเลยนะฮะ โอ้โห โคตรเอาเรื่องอ่ะ เดี๋ยวผมลองวางดูแล้วกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยวางได้กี่ตัว โอเค วางได้สูงสุดแค่ สี่ ตัวเท่านั้น ไม่สิ เรียกว่าเท่านั้นไม่ได้ต้องบอกว่าวางได้เยอะมากๆ buff ที่เหมาะที่สุดสำหรับตัวนี้นะครับ เท่าที่นึกออก Requiem หนึ่งนั่นเองครับ คือ buff ศูนย์จุดสอง นั่นแหละนะ โคตรดีนะครับ หรือจะใช้เป็น buff ตีเร็วอย่างโซนิกก็ได้ buff cri ศูนย์จุดแปด ก็ดีมากๆ โคตรๆเหมือนกันนะครับ ส่วนสปิริตเนี่ยแนะนำว่านะครับใช้สปิริตไฟนะครับ หรือว่าอันอื่นก็แล้วแต่ดีหมดนะครับ ตัวนี้เล่นได้หมดเลย แล้วแต่ชอบเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ใช้แอตตาอยู่ แล้วเป็นยังไงบ้างสามารถคอมเมนต์ลงด้านล่างได้ครับ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี ด้วยนะครับ น้องน้ำขอบคุณมากครับ คลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปเลยครับ